ติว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  สวัสดีครับวันนี้มาเปิด ID ของลูกสาวกำลังปั้น ID ให้ลูกสาวอยู่นะ ไอ้ตรงนี้เล่นอะไรผมลืมแล้วเนี่ยนี่เนี่ยไอ้เนี่ย มีสิทธิ์เข้าไปเลือกได้ตัวหนึ่ง เปิดอันนี้ก่อนนะ ID ให้ลูกสาวนะ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้อากาศ ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นะเหมือนจะมีเมฆฝนนิดนึง อยากได้ตัวนี้นะเบดี้นะ เปิดให้ลูกสาวฮะ เพิ่งเล่นอีเวนต์จบกินเนี้ยมีสิทธิ์ได้83ครั้งฮะ โห เพิ่งได้มากินเนี้ย นะฮะ มีสิทธิ์ได้83ครั้งนะ83ครั้ง 1 ดูตอนแรกทีหนึ่ง ตืด ตืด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  1 2 3ไป หนึ่ง สอง สามไป มาแล้วได้ตัวหนึ่งแล้ว ได้ตัวหนึ่งแล้วเป็นไงขอเสียงลูกสาวหน่อย เอ้ยได้ปากีสัง มาแล้วฮะตัวหนึ่ง จะหมด ตัวก่อนฮะ หนึ่ง สอง สามไป อีกตัวไหม เอ้ยหมานแท้มันหมานแท้ หมานแท้ เป็นไงครับไอดีใหม่ ปาเรสมาแล้วครับ ว้าว ขอราอูอีกตัว ว้าว มาฮะ หนึ่ง สอง สามไป ไอดีลูกสาวนะฮะ แต่ลูกสาวยังเล่นไม่เป็นเลย บาเลซี่ก็ได้ฮะ เซนเตอร์ไม่มีเลย 1 2 3ไป มาไหม อีกกี่ครั้งอะเนี่ย แป๊บเดียว บาเลซี่หน่อย 1 2 3ไป อีกสักตัว 1 2 3โอ้โห ตัวไม่ได้ แป๊บเดียว 1 2 3 ไอ้ไฮไลท์ค่ะโอ้โห โอ้โหก็สองเลย ทีสุดท้ายครับ 1 2 3 4ไป ทีสุดท้าย เกลือหรือไม่เกลือ เกลือค่ะ สรุปแล้วลูกสาวได้2ตัวนะคะ โอ้โห ก็ยังดีนะลูกนะ หมดแล้วฮะ ได้สักตัวแจ่มเลย ลาอูก็ได้ บาเลซี่ก็ได้ นะฮะ เนี่ยได้ฟอรันมา แลกฟอรันมานะ มาแล้ว พี่ปลา บูทมีปะเนี่ย บูทมีไหม พระเจ้าจอ มีอยู่2แล้ว ขายใครก็ไม่ได้ด้วยไม่มีตัวไปเตะ สไตรเกอร์มาเลย สร้างความว่องไว โอเค อ่ะ ปาร์คจีซอง เอเนจีก็ได้ ปาติต้าก็ได้ หรือสไตรเกอร์ก็ได้ มี อัพเวลก็ไม่มี อุ้ย มีนี่หว่า อันนี้ทีมเพิ่งสร้างนะฮะ เพิ่งสร้างได้ไม่นานนี่เอง ปรับอะไรได้บ้าง <laughs> ดันอะไรได้บ้างเนี่ย ดิปปิ้งดันได้ไหม เกลี่ยหน่อยเกลี่ยหน่อย คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ คลิปผมก็ยาวทุกที <laughs> 90 90อ๋อจะรันอะไรบ้างเนี่ย ดิบบิ้งเหรอ ดิบบิ้งเหรอโอ้ ดิบบิ้งเหรอ 3 2ขอดันดิปปิ้งหน่อยฮะ เอาคร่าวๆก่อนนะ อันนี้ไม่รู้จะอัพยังไงเลย จับสกอร์90อันนี้ก็ออโต้นะ ก็มีแค่นี้แหละครับ ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะ อะไรมันยังไม่ลงตัว เอาไว้ลงตัวแล้วเดี๋ยวผมจะมาลงให้บ่อยๆนะครับ <laughs> วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ไอดีลูกสาวแสนสวยของผมด้วยนะครับ <laughs> แต่นางเป็นสาย ROV ค่ะ <laughs> โดนพ่อบังคับให้เล่นเกมนี้ค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe การแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะครับ ไว้พบกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม